เงื่อนไขสำคัญซึ่งทำให้วัดแสดงบทบาทไม่เป็นไปตาม คือถูกทำลาย4ข้อนี้นะคะ เมื่อเราทบทวนวรรณกรรมได้ข้อสรุปมา3ข้อนี้ค่ะ การรวมศูนย์อำนาจการปกครองของคณะสงฆ์เข้าสู่ส่วนกลาง ทำให้พระแต่ละท้องถิ่นเนี่ยท่านไม่มีโอกาสที่ท่านจะปรับปรุงงานของท่านหรือว่าเติบโตในวิถีของแต่ละพื้นที่ซึ่งมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันนะคะการอันนี้คงไม่มีเวลาเรียนกลับเรียนเยอะก็เอาเป็นว่ารวมตรงนี้นะคะ แล้วก็รัฐเนี่ยทอดทิ้งการศึกษาของคณะสงฆ์อันนี้สำคัญมากอยากจะเรียนว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ที่ทำให้เกิดปัญหามากมายก็คือยิ่งเมื่อเช้าได้ฟังว่า วัดทางไหนเนาะที่บอกว่าได้งบประมาณเท่ากับโรงเรียนประถมอะ <laughs> ทางมหาจุฬาหรือเปล่าคะที่บอกว่าตอนที่ให้งบประมาณใช่ไหมคะที่บอกว่า เราอยากจะสร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์ให้เป็นที่ผลิตปรากฏว่ารัฐให้งบประมาณก็คือเอางบเท่าโรงเรียนประถมไปนะคะมันก็สะท้อนอยู่แล้วค่ะ ฆราวาสไม่ร่วมสร้างสรรค์คุณภาพของวัดและพระสงฆ์อันนี้เราอย่าโทษแต่ ปัจจัยเราทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกัน คติ วัดอะไรชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ดิฉันก็ไม่ทราบว่ามันพัฒนามาได้ยังไงนะแต่มันก็เป็นตัวบ่อนทำลาย พระพุทธเจ้าบอกว่าพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้นี่ต้องอาศัยพุทธบริษัทสี่เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้ทิ้ง ฝ่ายคฤหัสถ์อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เข้าสู่บทที่3คือ เมื่อเราลงไปทำการวิจัยเนี่ยเราพบปัญหาอย่างที่ว่านะคะว่าความเป็นเมืองที่มันถูกพัฒนาไปเนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับวัดที่อยู่ในเมืองหรือกึ่งเมืองนะคะ ตอนนี้เมื่อวัด ที่อยู่ในเมืองหรือกึ่งเมืองเนี่ยเผชิญปัญหาอย่างที่ว่าก็คือ ไม่มีพื้นที่ ที่จะให้คนภายนอกเข้ามาเพราะว่าพระท่านก็ไม่สามารถสอนแบบที่เคยสอนนะคะ ความรู้ทางพระธรรมของท่านที่มีอยู่เนื่องจากไม่เคยปฏิรูปคณะสงฆ์ ความรู้ที่ท่านมีก็ไม่เพียงพอที่จะตอบโจทย์ชีวิตสมัยใหม่โดยเฉพาะของเด็กวัยรุ่นนะคะ เขามีปัญหาว้าเหว ปัญหากิ๊กปัญหาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยนะคะ เรา ตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นเมื่อตามไม่ทันเนี่ยเราก็ไม่มีคำตอบ ให้กับคนที่ เข้ามาหาวัดนะคะ ดังนั้น วัด ที่สามารถทำใน4กรณีได้เนี่ยท่านทำยังไงอันนี้คือบทที่3ว่ากระบวนการฟื้นวัดคืนเมืองของ4วัดที่ว่าเนี่ยท่านทำได้ยังไง เราก็ศึกษาคืออย่างนี้ค่ะ ในกระบวนการศึกษาเนี่ยเราจะเน้นว่า เราพบว่าแต่ละวัดเนี่ยนะคะ จะมีปัจจัยเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกันแต่ละวัดแต่ละพื้นที่ทั้ง4วัดที่เรียนกลับเรียนพระคุณเจ้าไปเนี่ย แต่ละวัดมีปัจจัยเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกัน งานวิจัยชิ้นนี้คือต้องหาว่าใน4วัดเนี่ยมีอะไรที่เป็นปัจจัยร่วม ที่คิดว่าวัดอื่นๆสามารถทำได้ด้วย นะคะ ถ้าเป็นปัจจัยพิเศษเรายกแยกออกมาเรียนให้ทราบว่าอ่ะมันทำอย่างนี้นะเขาทำได้เพราะมีแต่เราต้องหาให้เจอสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยร่วมคือ วัดต่างๆวัดที่ของพระคุณเจ้าหรือ คฤหัสถ์ที่มีวัดอยู่ใกล้บ้านและอยากทำเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกราบเรียนต่อไปนี้เนี่ยเป็นผลมาจาก การหาว่าท่านทำยังไง แต่จะเล่าก่อนว่าแต่ละวัดเนี่ยท่านทำยังไง ท่านใช้การ ลุยบุกรุกไปข้างหน้านะคะ กรณีศึกษาเนี่ยท่านทราบแล้วว่าท่านอยู่แต่ในวัดไม่ได้ เราไม่สามารถรอให้คฤหัสถ์หรือฆราวาสเนี่ยมาเป็นฝ่ายหาเราวิถีชีวิตไม่เอื้อ แล้วก็วัดไม่ได้มีสิ่งดึงดูด เราต้องทำงานแข่งเราต้องอยู่ภายใต้พื้นที่สรรพสินค้าสถานแหล่งบันเทิงอะไรเต็มไปหมด เราต้องแข่งกับ Facebook แข่งกับเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะมันไม่ใช่สังคมแบบเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย วัดที่เป็นกรณีศึกษาเนี่ยเราจะพบว่าปัจจัยร่วมที่ทำให้กระบวนการของท่านทำได้ก็คือท่านเป็นฝ่ายออกเดิน พระบางรูปเนี่ย ท่านเข้าหาสรรพสินค้านะคะท่านเดินเข้าไปในบ้านจัดสรรที่อยู่ใกล้บริเวณวัดนะคะ แล้วก็ไปหาพื้นที่ที่ชาวบ้านชอบออกมานั่งคุยกัน นะคะแล้วก็เข้าไปแนะนำตัวเองว่าท่านมายังไงอยู่วัดตรงไหนอะไรเงี้ยตอนแรกชาวบ้านก็จะมีความรู้สึก โอ้ ท่านจะมาเรียรายหรือเปล่านะคะ น่าสนใจนะคือพอท่านก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าพอเดินเข้าไปเนี่ย เขาจะคิด ฆราวาสจะคิดเลยว่าสงสัยมาเรียรายอะไรเงี้ยนะคะแต่ท่านก็อาศัยความมานะบักบั่นเข้าไปแล้วก็คุยแล้วก็พิสูจน์ทราบกันไปนะคะ ก็เป็นฝ่ายออกไปหาคฤหัสถ์เข้าไปในโรงพยาบาลไปตามบ้านจัดสรรเดินเข้าไปแล้วก็เข้าไปหาองค์กรต่างๆเพื่อชวนให้มาใช้พื้นที่วัด นะคะหรือว่าบางวัดก็เข้าไปชวนญาติโยมให้มาทำวัดเย็นซึ่งแทบจะไม่เหลือร่องรอยแล้วในวัดเมืองหรือกึ่งเมืองที่จะมีญาติโยมมาทำวัดเย็น ในเมืองแทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วตอนเย็นก็อยู่บ้านดูทีวีแต่วัดบางวัดท่านก็สามารถทำให้ญาติโยมมาร่วมกันได้นะคะ ท่านจัดทัพปรับกระบวนการทำงานของพระสงฆ์ อันนี้แน่นอนค่ะสิ่งแรกข้อแรกที่เมื่อกี้จะทำได้เนี่ยเกิดขึ้นภายใต้ปัจจัยอีกประการหนึ่งก็คือต้องมีการจัดทัพปรับกระบวนการทำงานของพระสงฆ์ เปลี่ยนมาเป็นการทำงานเชิงรุกนะคะ เชิงรุกก็คือสำรวจทุนของท่านเองในวัดว่าพระแต่ละรูปมีความถนัดอะไร สามารถจะเอามาสร้างกิจกรรมอะไรได้บ้างไหมก็ช่วยกันออกแบบช่วยกันคิดนะคะดูจาก ศักยภาพของพระในวัดนะคะ แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสก็จะแบ่งบทบาทให้ ไม่ได้คิดว่าทุกคนต้องทุกรูปต้องทำเหมือนกันหมดนะคะหรือแม้กระทั่งคฤหัสถ์ที่มาช่วยก็เหมือนกันใครถนัดอะไรใครมีทุนอะไรก็มาช่วยกัน ลงแรงด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นทั้งพระและฆราวาสอันนี้ เป็นการทำงานร่วมกัน แล้วก็ที่น่าสนใจนะคะถือว่าเป็นกุญแจอันหนึ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จก็คือพระให้ฆราวาสเป็นส่วนร่วม คือโดยปกติเนี่ยเราอาจจะคิดว่า พระต้องรู้เรื่องธรรมะมากที่สุดแต่ในกรณีศึกษาเราพบว่าพระท่าน เห็นว่าบางเรื่องท่านไม่เข้าใจความทุกข์ของคนสมัยใหม่ซึ่งโดยเฉพาะในเมืองเนี่ยความทุกข์มันหลากหลายมากมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเพศที่สามนะคะ และยังมีคนจนคนรวยคนกำลังรวยคนอยากรวยคนเคยจนแล้วคนอยากจนอะไรมันเต็มไปหมดอะ เพราะฉะนั้นความหลากหลายแบบนี้ มันสร้างความทุกข์ที่มากมายทับถมเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นใครที่จะช่วยออกแบบ กิจกรรมหรือภารกิจ ในยุค ที่เมือง กำลังคืบเข้ามาได้ดีไปกว่าฆราวาสเพราะฉะนั้นในวัดที่เป็นกรณีศึกษาเนี่ย พระท่านจะให้ฆราวาสมาร่วมกันออกแบบกิจกรรม มีส่วนร่วมไม่ใช่แบบเดิมว่า เอาพระเป็นคนออกแบบโยมเป็นคนจัดสถานที่นะคะแต่ว่าทำงานกันแบบเป็นทีมร่วมกัน ทำให้กิจกรรมตอบสนองต่อความหลากหลาย ผ่านเวลาไปเท่าไหร่แล้วคะ นี่พยายามใช้ BTS นะคะให้เร็วที่สุด ถ้าเร็วกว่านี้เดี๋ยวต้องเป็นชินคันเซ็นค่ะ <laughs> รถไฟญี่ปุ่น การจัดทัพปรับกระบวนการทำงานของพระสงฆ์นะคะเราทำยังไงรูปพวกนี้ก็พยายามจะสื่อนะคะว่า ในเมื่อความทุกข์เนี่ยมันมีสารพัดหลากหลายเนี่ยนะคะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำงาน วัดทั้ง4กรณีศึกษาเนี่ยนะคะ ท่านให้ความสำคัญมากกับการเก็บรวบรวมข้อมูลและใช้ข้อมูลมาทำงาน ท่านจะไม่ใช้ verb to เดา ท่านจะไม่ใช้ว่าคงประมาณนั้นคงประมาณนี้ทุกกิจกรรมของท่าน หาข้อมูลหมด ว่า ข้อมูลความทุกข์แบบนี้คนกลุ่มนี้คนที่จะต้องเจออารมณ์ประมาณนี้หรือแม้กระทั่งเด็กเนี่ยตอนนี้กำลังสนใจการ์ตูนตัวไหนท่านจะต้องเอามาใช้ในการทำให้เด็กรู้สึกสนุกอยากจะเข้าวัดเนี่ยท่านต้องหาข้อมูลหมดนะคะหรือชาวบ้าน กำลังทุกข์กับเรื่องอะไรนะคะ จัดทัพปรับกระบวนต่อก็คือว่าอันนี้สำคัญมาก จัดทำให้นำสมัยนะคะคือ ถ้าเราสามารถปรับ จัดทัพของเราให้ธรรมะ มีความร่วมสมัยสามารถตอบโจทย์ชีวิตได้เราก็จะเปลี่ยนขยายสีเหลืองของเราเนี่ยค่ะให้ออกไปสู่คนรอบนอกอีกเยอะแยะเป็นอันมาก นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำได้ถูกจับปัจจัยได้ เราในฐานะพุทธศาสนิกชนเราย่อมเชื่อในหลักอิทัปปัจจยตา ว่าเมื่อไหร่เรารู้เหตุ เราย่อมมีโอกาสที่จะสร้างผลให้ได้นะคะ ตอนนี้มาถึง เมื่อกี้เรียนกลับเรียนให้ท่านทราบนะคะว่าท่านทำงานหมายว่าวัดที่เป็นกรณีศึกษาเนี่ยหรือว่ากรณีที่เราอ่านทบทวนวรรณกรรมจากที่อื่นเนี่ย เราพบว่าทำงานกันแบบ4 3 4 ลักษณะที่เมื่อกี้กราบเรียนพระคุณเจ้าแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติไปเนี่ย เราลองมาดูนะคะแล้วก็วิเคราะห์ว่าทำได้ยังไง เหตุปัจจัยอะไรที่เอื้อให้ทำได้แล้วอย่างที่กราบเรียนนะคะว่าเราสนใจเหตุปัจจัยที่วัดอื่นๆทำได้ด้วยเราจะไม่สนใจไม่ใช่ไม่สนใจเราให้ความสำคัญน้อยกับเหตุปัจจัยที่มีลักษณะเฉพาะว่าต้องเป็นวัดแบบนี้เท่านั้นที่ทำได้เพราะว่ามันไม่สามารถเอามาประยุกต์ใช้นะคะ เราได้คำตอบแบบนี้ค่ะ ว่าเหตุปัจจัยที่จะฟื้นให้ ฟื้นวัดฟื้นคืนจิตวิญญาณเมืองได้เนี่ย อันดับแรกเลยที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุด ถ้าภาษาวิจัยเราเรียกมันว่า ปัจจัยจำเป็นนะคะหรือว่าปัจจัยที่ ขาดไม่ได้นะคะหมายความว่าถ้าขาดตัวเนี้ย ส่วนอื่น ก็ไม่ work นะคะเพราะฉะนั้นต้องมีตรงส่วนนี้เป็นปัจจัยตัวแปรที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือว่าปัจจัยด้านคุณสมบัติของแกนนำพระสงฆ์และคฤหัสถ์ ทางซ้ายเนี่ยคือความจำเป็นพื้นฐานคือท่านต้องมีกรณีศึกษาทั้ง4เนี่ยท่านมีภูมิรู้ระดับโลกุตตรธรรม ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์นะคะคฤหัสถ์ เดี๋ยวนี้เราจะพบว่าคฤหัสถ์เนี่ยศึกษาสนใจธรรมะกันเยอะมีการปฏิบัติธรรมมีแหล่ง ที่เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมของคฤหัสถ์เกิดขึ้นเยอะด้วยเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าท่านมีภูมิรู้ระดับโลกุตตรธรรม ก็คือเรื่องของจิตวิญญาณเข้าใจความจริงของชีวิตนะคะแล้วก็เข้าถึงสัจธรรม แล้วก็มีอิสรภาพในการ พึ่งพิงวัตถุน้อยแล้วก็มีความสุขอันประณีตนะคะ มีทักษะในการออกแบบวิธีการศึกษาอันนี้ก็สำคัญนะคะ บางกรณีที่ตอนที่เราสำรวจหาว่าวัดไหนจะเป็นเคสให้เราเนี่ย บางวัดท่านมีความรู้เรื่องโลกุตตรธรรม แต่ว่าท่านอาจจะขาดทักษะในเรื่องของการที่จะออกแบบ เพื่อดึงคน เข้ามาหรือแม้ว่าถ้าท่านจะพาออกนอกวัด ท่านก็ ไม่มีทักษะในการที่จะออกแบบว่ากิจกรรมหรือว่าธรรมะควรจะพูดเรื่องไหนนะคะ ข้อสำคัญอีกประการที่3คือรู้เท่าทันวัฒนธรรมบริโภคนิยม รู้ว่าอะไรคือศัตรู ของการพัฒนาจิตวิญญาณ ชัดเจนค่ะลัทธิบริโภคนิยมที่กระตุ้นให้คนเสพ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 พึ่งพิงวัตถุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะจนเสพติดเหมือน Facebook หรือว่าการที่ต้องดิฉันเองเนี่ยสอนนักศึกษานะคะ เวลาเขาจะลงพื้นที่เขาจะถามว่าอาจารย์มีคลื่นหรือเปล่า เวลาเขาเลือกพื้นที่นะคะ คือถ้าไม่มีคลื่นเนี่ยเขาไม่ลง เขาบอกเขาไม่ไปชีวิตนี้ขาดแฟนได้แต่ขาดมือถือไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ ส่วนด้านขวานี่นะคะ ด้านขวาคือความสามารถเพิ่มเติม คือเราพบว่าใน4กรณีศึกษาเนี่ยถ้า ทั้งพระสงฆ์และคฤหัสถ์มีวิสัยทัศน์คือมองการไกลแล้วก็มีความคิดเชิงยุทธศาสตร์คือคิดแบบมีแผนนะคะไม่ใช่คิดแบบวันนี้ทำอย่างนี้วันนี้ทำอย่างนี้นะคะแต่ว่ามีภาพอยู่ในหัวละว่าต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไหนแล้วก็วางแผนที่จะไป แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มาก มีการประสานความร่วมมือกับภาคีหลากหลายมากเลยนะคะเต็มไปหมด แล้วก็มีความสามารถในการบริหารทรัพยากรมีความใฝ่รู้อันนี้เป็นคุณสมบัติที่เราทึ่งมากเลย ทั้งพระแล้วก็ญาติโยมเนี่ยเป็นคนที่แสวงหาความรู้ตลอดนะคะ แสวงหาว่ามีที่ไหนแปลกใหม่มีที่ไหนที่จะไปดูงานมีที่ไหนฝึกอบรมท่านไม่หยุดการแสวงหาความรู้เพราะท่านตระหนักว่าความรู้มีวันหมดอายุ ความรู้ที่เราเอามาอ่านวันนี้งานวิจัยวันนี้วันรุ่งขึ้นมันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้เพราะมันทำภายใต้เงื่อนไข สภาพแวดล้อมหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นความรู้เหมือนกับอาหารมันมีวันหมดอายุเหมือนกันนะคะอันนี้ไม่รวมสัจธรรมนะคะไม่รวมปรมัตถสัจจะ เพราะฉะนั้น ต้องมีความใฝ่รู้หาความรู้มาตลอดนะคะ วันนี้เงื่อนไขแหละเงื่อนไขที่จะทำให้ อัน ปัจจัย บุคลากรเนี่ยประสบความสำเร็จได้เราก็ดูด้วยนะคะว่าจะสำเร็จได้มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเงื่อนไขตรงนี้ค่ะ คือในกลุ่มของพระและฆราวาสเนี่ยมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน เราอย่าคิดว่าการเหมือนกันเนี่ยเป็นสิ่งดีธรรมชาติให้เรามีความหลากหลายเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราศึกษาพบว่ากลุ่มยิ่งมีความหลากหลายความสามารถ แล้วก็สามารถทำงานเป็นทีมได้เนี่ย โหไปโลดเลยเพราะว่าแต่ละคนจะเอาจิ๊กซอว์ความสามารถมาช่วยกันเติมช่วยกันเต็ม แล้วก็ทำงานแบบแนวราบไม่มีใครสั่งใครนะคะพระท่านก็จะฟังฆราวาสฆราวาสก็จะกล้ากราบเรียนพระว่าเรื่องนี้ โยมคิดว่ามันไม่ work นะคะหรือว่าเรื่องนี้โยมไม่อยากฟังโยมอยากฟังเรื่องนั้นนะคะโยมท่านจะเสนอโยมที่ในบางกรณีศึกษาจะฟังว่า เรื่องที่ท่านจะเทศตรงเนี้ย ขอไม่ฟังขอฟังเรื่องนี้เพราะกำลังทุกข์ใจเรื่องลูกเรื่อง ครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้พระท่านช่วยกันคิดได้อย่างเต็มที่นะคะ กิจกรรมหลากหลายไม่หยุดนิ่งมีความต่อเนื่องตลอดเวลา นะ เพราะว่ากราบเรียนว่าเรื่องการพัฒนาจิตวิญญาณเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ เสร็จได้ในวันสองวันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะมนุษย์มันต้องพัฒนาตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้น มันมีความจำเป็นมากที่กิจกรรมมันต้องมีความหลากหลายเพื่อที่ว่าคนจะได้ไม่เบื่อคนเมืองเบื่อง่ายนะคะท่านอาจจะต้องตระหนักตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ในสังคมที่รีโมทดูช่องนี้ไม่ชอบเปลี่ยน ไปเว็บนี้ไม่ชอบเปลี่ยนมันสร้างอนุสัยสร้างความเคยชินที่เบื่อง่ายซับ ไม่อยากเปลี่ยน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 เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านกำลังแข่งกับคนท่านกำลังทำงานกับคนที่มีความเบื่อง่ายเป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นกิจกรรมของท่านถ้าหากว่าจะเริ่มริเริ่มเนี่ยมันต้องให้ความสำคัญกับความหลากหลายแตกต่างกันนะคะสอดคล้องกับคุณภาพ ที่เขาต้องการนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นหมุนเวียน แล้วก็ต้องมีความต่อเนื่องเพราะว่าจิตวิญญาณไม่สามารถทำได้ในเวลาวันสองวันมันไม่ได้สำเร็จรูปแบบบะหมี่แบบนั้นนะคะ ปัจจัยข้อที่3อันนี้มาสู่ตัวโครงการวัดบันดาลใจโดยตรงเลย ก็คือว่าสัปปายะเป็นด่านแรกนะคะเราจะพบเลยว่า เพราะเราสัมภาษณ์ญาติโยมที่เข้ามาในวัดที่เป็น4กรณีศึกษาด้วยว่าหลังจากที่วัดท่านปรับปรุงสัปปายะของท่านตามมีตามเกิดนะคะเท่าที่ท่านจะทำได้เนี่ย ก็ปรากฏว่าญาติโยมก็อยากเข้ามามีความรู้สึกว่า มันร่มรื่นอ่ะคือถ้าเข้ามาถึงปุ๊บเจอของที่ไล่แขกเนี่ย สกปรก เป็นมีขยะหรือเต็มไปด้วยที่จอดรถเหลืออีก10 นาทีโอเค งั้นต้องเป็นชินคันเซ็นแล้วนะคะ รถไฟเร็วกว่าเสียงมั้งค่ะ สัปปายะเป็นด่านแรกที่คนภายนอกเข้าสู่พื้นที่วัดบุคคลจะใช้เวลาอยู่นานเพียงไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสัปปายะอันนี้เราวันนี้เราคุยมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นขอข้าม อันนี้ก็มีความสำคัญมากเหมือนกันนะคะที่เกี่ยวข้อง ก็คือเราพบว่าใน4กรณีศึกษารวมทั้งที่เราทบทวนวรรณกรรมที่อื่นๆเนี่ย เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่แทบจะ ไม่ใช่คอขาดบาดตายเลย เงินเนี่ยมีคนพร้อมที่จะให้ แต่ว่าการศึกษาพบว่ายังไม่สำคัญเท่ากับท่าทีของการจัดการการเงินที่ทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าทั้งพระทั้งฆราวาสเนี่ยมีความรู้สึกว่าเงินได้รับการจัดการอย่างโปร่งใสเป็นที่รับรู้โดยทั่ว ถ้าเมื่อไหร่เกิดประเด็นที่เป็นการกินแหนงแคลงใจแบบนี้โอกาสที่เราจะฟื้นวัดคืนเมือง ก็เป็นไปได้ยากอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เราพบนะคะ แล้วเงื่อนไขปัจจัยของประการนี้ล่ะคะ ของทั้งหมดที่กล่าวมา กลับมาที่คุณสมบัติของแกนนำพระและคฤหัสถ์ คือเราพบว่าข้อ4เนี่ยการที่เขาเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็เคารพ เพราะว่าท่านเขาพบนะคะว่า บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟู วัด เนี่ยเป็นผู้ที่มีวิถีชีวิตอย่างสมถะนะคะ รวยได้นะคะไม่ได้หมายความว่ามารวยไม่ได้แต่ว่าใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วก็มีความสุขในมิติอื่นนะคะ ทำให้ คนอื่นๆเนี่ยมีแรงบันดาลใจว่าเอ้ยความสุขไม่ต้องพึ่งพาวัตถุก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้มันนำไปสู่ความเลื่อมใสความเลื่อมใสหรือความศรัทธาเป็นปัจจัยประการสำคัญอยู่แล้วในการที่จะดึงคนเข้าสู่ กิจกรรมนะคะ มาสู่ข้อเสนอแนะค่ะหมดในเวลา10 นาทีนะคะ เอาเลยเวลาเหรอ เอาเลย จริงๆเขาให้เวลาหนึ่งนี่เมื่อกี้ เห็นว่าเวลา10 นาทีเหลือ10 นาที เอาไปเร็วๆนะคะ รวดเร็ว ฟื้นวัดคืนธรรมนำเมืองทำยังไง เราก็พูด3เรื่องนะคะการจัดกระบวนการเรียนรู้ในการอบรมในเมื่อเราถือว่า เรื่องบุคลากรเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นโครงการวัดบันดาลใจจะต้องจัด กิจกรรมของการฝึกอบรมนะคะ แล้วก็ ต้องพัฒนากิจกรรมทางสังคมของวัดเพื่อให้ฟื้นฟูพิธีประเพณีพิธีกรรมโดยที่สามารถสอดแทรกโลกุตตรธรรมให้เข้าไปอยู่ในนั้นได้เราต้องฟื้นภูมิปัญญาของพระ เกจิอาจารย์หรือพระเถระมหาเถรานุเถระในสมัยก่อนขึ้นมา การสำรวจความพร้อมของวัดนะคะ อันนี้จะไปเร็วนะคะขอข้าม ก็คือเนื้อหา อันนี้จะปรากฏอยู่ในหนังสือก็ขอไปเร็วๆว่าจัดกระบวนการเรียนรู้ในการฝึกอบรม ก็ประกอบไปด้วยตามที่จากข้อค้นพบอะค่ะมันคือข้อค้นพบข้อเสนอแนะนี่มันต้องอิงกับผลการวิจัยไม่สามารถไปเสนออย่างอื่นได้นะคะด้านเนื้อหา อันนี้เป็นส่วนที่เกินขึ้นมาซึ่งเราคิดว่ามีความสำคัญนะคะ ในหลักสูตรการฝึกอบรมต้องทำให้พระท่านวิเคราะห์ชุมชนได้ต้องสามารถมีความสามารถในจิตบำบัด มีการตลาดทางสังคมนะคะสร้างจุดเด่นของวัดให้มีความสำคัญในชีวิตของสังคมสมัยใหม่ได้ เพราะว่ามีวัดที่เขาประสบความสำเร็จคือออกแบบทำยังไงคำนึงถึงเงื่อนไขปัจจัยอะไรบ้างนะคะวิธีคิดแบบต่างๆแล้วก็มีความรู้เรื่องการวิจัยที่ใช้ประโยชน์ได้จริง ด้านเนื้อหานะคะ อันนี้คาบเกี่ยวข้องกับ ท่านสถาปนิกด้วยนะคะ ก็คือความรู้ด้านทางสุนทรียศาสตร์เราจะพบนะคะว่าวัดเนี่ยเป็นที่รวมของสุนทรียศาสตร์คือความสวยงามที่ดูแล้วทำให้เกิดความสงบไม่ใช่ดูแล้วเกิดกิเลสนะคะมันสวยงามแต่มันดูแล้วมันไม่เข้าไปสู่ความสงบนะคะเพราะฉะนั้น ผู้ออกแบบสัปปายะต้องมีความรู้ด้านสุนทรียศาสตร์การจัดแสงสีเสียงให้เอื้อต่อความสงบและข้อสำคัญถ้าเราต้องการฟื้นวัดให้เป็นสถานที่สาธารณะเราต้องคำนึงถึงคนทุกเพศทุกวัยผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายด้วย ให้เขาสามารถมาใช้ประโยชน์ได้นะคะบางทีเราละเลยลืมไปคนที่เขาหูหนวกถึงเขาไม่ได้มายินเสียงนกแต่เขาต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาสามารถดูแล้วเขารู้สึกมีความสุขได้นะคะเพราะฉะนั้นในการออกแบบเนี่ยสิ่งพวกนี้ที่ผู้ออกแบบจะต้องคำนึงถึงด้วยนะคะ อันนี้จะข้ามนะคะว่ากระบวนการเรียนรู้ในการฝึกอบรมของโครงการวัดบันดาลใจต้องเน้นจากของจริงนะคะไม่มานั่งคุยในทางทฤษฎีต้องพาลงพื้นที่ไปดูกันเลยแล้วก็เอาสิ่งที่ดูมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกัน แหล่งเรียนรู้ต้องมีความหลากหลายค่ะ ต้องฝึก ให้ท่านได้ตั้งคำถามฝึกหมดนะคะ การพัฒนากิจกรรมทางสังคมของวัด ทำไงที่โลกุตตรธรรมจะถูกสอดแทรกอยู่ในประเพณีพิธีกรรม อย่างแนบเนียนนะคะ การสำรวจความพร้อมของวัดอันนี้สุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าทางโครงการนี้ต้องการให้โครงการวิจัยกรอบความคิดเนี่ยบอกว่าแล้วตกลง ทางโครงการก็ดีนะคะหรือว่าทางพระคุณเจ้าก็ดีเนี่ย จะทราบได้ยังไงว่า วัดของท่านเนี่ยสามารถ ที่จะผลักดันภารกิจตรงนี้ได้เรารู้ปัจจัยรู้อะไรนะคะ เราก็เลยศึกษามาว่า เราอาจจะลองจากการสำรวจดูว่าเรามีทุนบุคคลไหม ท่านพระคุณเจ้าอาจจะลองคิดว่าเรามีพระที่มีฉันทะในศาสนกิจอย่างนี้หรือเปล่ามีเจ้าอาวาสมีไวยาวัจกรมีพระเถระนะคะมีเจ้าคณะมีอะไรที่เลื่อมใสแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นด้วยนะคะที่มีอยู่ แล้วก็มีทุนธรรมชาติหรือไม่คือถ้าเราแทบจะไม่มีทุนธรรมชาติก็คงยากที่เราจะรื้อฟื้น ความเป็นสัปปายะของเมืองนะคะท่ามกลางเมืองแบบนั้นขึ้นมาได้มีทุนทางวัฒนธรรมไหมอันนี้ก็สำคัญอันนี้จะข้ามไปนะคะเพราะเมื่อเช้าเราคงได้ฟังแล้วว่าคือในกรณีศึกษาเนี่ยมีบางวัดที่ท่านมีเกจิอาจารย์ ท่านก็สอนเรื่องกุศโลบายในการดึงคนเข้าวัดได้อย่างแนบเนียนสามารถทำให้คนเข้าถึงโลกุตตรธรรมได้โดยผ่านสิ่งที่คนภายนอกดูแล้วไม่เข้าใจอาจจะนึกว่าโอ้เป็นเรื่องของไสยศาสตร์แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะเมื่อเข้าไปสัมผัสจริงๆ แต่ใดๆทั้งหมดการมีทุนบุคคลและองค์กรถือว่าสำคัญที่สุดในบรรดา 3-4 ทุนที่กราบเรียนมา จบค่ะ ขอนมัสการและขอบพระคุณนะคะ